บทที่ สี่ร้อยสิบหก การหลอกล่อปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายเจ็ดวงแหวน ร่างแล้วร่างเล่าก็รีบวิ่งออกจากอาคารในพระราชวังมีปรมาจารย์แห่งวิญญาณ และยังมีผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณอีกมากมายอย่างไรก็ตามแม้ว่าพวกเขาจะออกมา แต่ก็ทำอะไรไม่ได้จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงอันแปลกประหลาดบนท้องฟ้านี้ได้อย่างไร วิศวกรวิญญาณที่ชาญฉลาดบางคนตระหนักได้ทันทีว่าปัญหาอาจเกิดขึ้นในอากาศ ชั่วครู่หนึ่งพวกเขาทั้งหมดก็ออกเดินทางอยากจะขึ้นไปในอากาศเพื่อสำรวจ อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาบินขึ้นไปในอากาศพวกเขาก็ประสบปัญหาใหญ่อย่างรวดเร็ว ยิ่งสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าพายุหิมะก็จะยิ่งรุนแรงขึ้นด้วยลมแรงที่พัดมา วิญญาณนำทางที่บินได้ไม่สามารถช่วยเหลือพวกเขาให้บินขึ้นไปได้เลย วิศวกรวิญญาณหลายคนรู้สึกทึ่งทันทีการล้มนั้นแย่มาก ชายชราสามคนปรากฏตัวบนหลังคาของอาคารสูงในพระราชวังโดยแทบไม่มีลำดับใดเลย หนึ่งในนั้นคือปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายระดับเก้าวงแหวนหลัวที่ฮัวอีเฮ่าเคยเห็นในวันนั้น นอกจากเขาแล้วชายชราอีกสองคนยังดูปกติกว่ามาก ทั้งสามมีวงแหวนแห่งวิญญาณเก้าวงที่แวบวับอยู่บนร่างกายของพวกเขา นี่คือชายผู้ทรงพลังสามคนในระดับเก้าวงแหวน ฮัวอีเฮ่ายังคงซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดในเวลานี้แต่การตรวจจับทางจิตของเขายังคงเฝ้าสังเกตการเปลี่ยนแปลงรอบตัวเขา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพายุมนี้มาจากราชาหมีน้ำแข็งวิธีการใช้ก็คล้ายกันมากกับวิธีการใช้ชีวิตในภาคเหนือ ราชาหมีน้ำแข็งออกจากเมืองเทียนโต้อย่างเงียบๆก่อนแล้วจึงทำตามคำแนะนำของฮัวอีเฮ่า โดยบินออกจากสถานที่ที่ผู้นำการตรวจจับวิญญาณในระดับสูงของเมืองเทียนโต้ไม่สามารถตรวจจับได้ และบินไปที่ระดับความสูงมากกว่า สี่พัน เมตรทำลายอย่างสมบูรณ์ ห่างจากวิญญาณการตรวจจับที่สูงขีปนาวุธนำวิธีสำรวจพื้นที่แล้วบินข้ามพระราชวังเพื่อทำลายพายุหิมะหมีน้ำแข็งนี้ นี่คือจุดแข็งของระดับ เก้าสิบห้า แม้ว่าราชาหมีน้ำแข็งจะยังไม่ถึงระดับ เก้าสิบเก้า แต่พลังของมันก็เทียบเท่ากับพลังของระดับ เก้าสิบหก หรือ เจ็ด เป็นอย่างน้อย ยิ่งไปกว่านั้นด้วยความสามารถในการควบคุมน้ำแข็งและหิมะแม้ว่าจะไม่สามารถเข้าถึงระดับน้ำแข็งสูงสุด เช่นจักรพรรดิน้ำแข็งและจักรพรรดิหิมะได้ แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้อุณหภูมิต่ำสุดของพายุหิมะถึงลบหนึ่งร้อยองศา นี่เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่ากลัวแม้ว่าความรุนแรงของพายุหิมะจะลดลงมากหลังจากที่ตกลงมาจากท้องฟ้า แต่อุณหภูมิติดลบสามสิบหรือสี่สิบองศาเซลเซียสก็ยังสามารถทำได้สำหรับคนธรรมดาถือเป็นภัยคุกคามครั้งใหญ่ อาจารย์แห่งหอหมิงเต๋อเกิดอะไรขึ้น ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายผู้เฒ่าถามด้วยน้ำเสียงทุ้ม ในบรรดาชายชราทั้งสามคนที่ยืนอยู่ตรงกลางคือคนรู้จักเก่าของฮัวอีเฮ่าจิงหงเฉินปรมาจารย์ของหอหมิงเต๋อ ถูกต้องเมื่อเกิดการระเบิดในหมิงตูจิงหงเฉินเองก็ไม่ได้อยู่นอกหอหมิงเต๋อไม่เพียงแต่เขาไม่ได้อยู่ที่นั่น แต่หลานชายและหลานสาวของเขาก็ไม่อยู่ที่นั่นด้วยเนื่องจากการแข่งขันได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง ทุกคนจึงเข้ารับการรักษาที่แพทย์ประจำวังในทางกลับกัน เขาอยู่ที่นั่นเพื่อดูแลหลานชายและหลานสาวของเขาการหลบหนีที่โชคดี อย่างไรก็ตามถึงกระนั้นการระเบิดครั้งใหญ่ได้ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อจิงหงเฉิน ผู้นำของหอหมิงเต๋อถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงและการทำงานหนักในชีวิตของเขาก็พังทลายลง เมื่อประกอบกับอาการบาดเจ็บสาหัสของหลานชาย เขาก็ป่วยหนักจากการถูกโจมตี แม้แต่การฝึกฝนของเขาก็ได้รับผลกระทบในระดับหนึ่งต่อมาเมื่ออาการบาดเจ็บของเสี่ยวหงเฉินค่อยๆดีขึ้น และสวีเทียนหรันพึ่งพาเขาอย่างหนักหลังจากที่เขาขึ้นครองบัลลังก์อารมณ์ของเขาก็ค่อยๆฟื้นตัว หลังจากพิชิตเมืองเทียนโต้ซึ่งเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรยานยานสวรแล้ว เขาก็ถูกทิ้งให้อยู่ที่นี่เพื่อทำหน้าที่เป็นเจ้าเมืองของเมืองชั่วคราว เมืองเทียนโต้เป็นเมืองใหญ่ที่มีชื่อเสียงในทวีปโต้หลัวทั้งหมดและเมืองเทียนโต้ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของทางตอนเหนือ กลางของอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ด้วยสิ่งนี้เป็นฐานทัพไม่ว่าจะเป็นการเก็บอาหารหรือขนส่งทหาร มันคือจุดเปลี่ยนผ่านที่สำคัญที่สุดมันมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญมาก สำหรับอาณาจักรสุริยันจันทราในการเปิดสงครามทั่วทั้งทวีป สวีซานสือสั่งให้จิงเหินดูแลที่นี่เป็นการส่วนตัวซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาไว้วางใจเขาอย่างเต็มที่ เนื่องจากสงครามเริ่มขึ้นอย่างเร่งรีบงานฟื้นฟูห้องโถงหมิงเต๋อในอาณาจักรสุริยันจันทราจึงยังคงดำเนินต่อไป จริงๆแล้วอาณาจักรสุริยันจันทราได้ริเริ่มสงครามครั้งนี้ด้วยภาระงานจำนวนมาก แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ภายใต้ยุทธวิธีที่สมเหตุสมผลก็ตามระดับบนแต่เมื่อเวลาผ่านไป เส้นอุปทานก็ขยายออกไปหลังจากครอบครองพื้นที่ขนาดใหญ่ของอาณาจักรยานยานสวร พวกเขาจำเป็นต้องแบ่งกองกำลังเพื่อกองทหารรักษาการพวกเขายังต้องต่อสู้เมื่อใดก็ได้ เพื่อต่อต้านการโจมตีที่กระจัดกระจายจากครอบครองบางส่วนของอาณาจักรยานยานสวร เช่นเดียวกับนิกายโลกที่ซ่อนเร้นซ่อนตัวอยู่ในความมืดตอนนี้การบริโภครายวันมีมาก ดังนั้นอาณาจักรสุริยันจันทันจึงระดมกองกำลังทั้งหมดที่มีอยู่เพื่อเข้าร่วมในสงครามให้ได้มากที่สุด จิงหงเฉินวิศวกรวิญญาณระดับเก้าที่ภักดีต่อสวีเทียนหรันจะได้รับความไว้วางใจให้ทำงานที่สำคัญโดยธรรมชาติ อย่างไรก็ตามลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ตอนนี้เริ่มมีความเย่อหยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆภายใน ผู้นำของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์กำหนดให้เมืองใหญ่ใดๆที่ถูกครอบครองโดยอาณาจักรสุริยันจันทราจะต้องมีรองเจ้าเมือง ซึ่งนำโดยปรมาจารย์วิญญาณของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในเรื่องนี้ผู้นำอาวุโสของอาณาจักรสุริยันจันทราแสดงการต่อต้านอย่างรุนแรงในตอนแรก อย่างไรก็ตามลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทรงพลังเกินไปแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีอยู่ของระดับ เก้าสิบเก้า ทั้งสอง มีผลกระทบอย่างมากต่อสงครามการรุกรานครั้งนี้ ดังนั้นสวีเทียนหรันจึงไม่มีทางเลือก นอกจากต้องประนีประนอมในท้ายที่สุดนอกจากนี้เขายังรู้ด้วยว่าความเข้มแข็งในปัจจุบัน ของคริลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์มีปัญหาบางอย่างที่ไม่สามารถเอาชนะได้ แต่เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องขยายอาณาเขตของตนต่อไป กลยุทธ์ด้านในสุดของสวีเทียนหรันนั้นง่ายมากเขาใช้ลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อขยายอาณาเขตของอาณาจักรสุริยันจันทราอย่างต่อเนื่องเมื่อสงครามดำเนินไป ความแข็งแกร่งของผู้ติดตามของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์จะหมดลงอย่างต่อเนื่องอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นองค์กรของปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายเองนั้นทรงพลังจริงๆแต่ในทำนองเดียวกันปรมาจารย์ญาณชั่วร้ายก็มีปัญหาเช่นกันด้วยเหตุนี้การเติมเงินจึงไม่ใช่เรื่องง่าย ลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถขยายไปถึงทุกวันนี้ได้เพราะว่าศาสนานี้ถูกสั่งสมมาอย่างลับๆมาเป็นเวลาหลายพันปีแล้ว มันไม่ได้ก่อตัวขึ้นในหนึ่งหรือสองวันเมื่อจำนวนผู้เสียชีวิตของพวกเขามากเกินไป ความแข็งแกร่งโดยรวมของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะอ่อนลงอย่างต่อเนื่อง และเมื่อดินแดนที่ถูกยึดครองมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอำนาจของชาติของอาณาจักรสุริยันจันทราก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเท่านั้น และราชวงศ์ก็จะใช้ปรมาจารย์วิญญาณและผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณมากขึ้น ในเวลานั้นสวีเทียนหรันไม่กลัวคำสอนของพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยธรรมชาติ ยิ่งไปกว่านั้นระดับ เก้าสิบเก้า ทั้งสองนั้นทรงพลังแต่อย่าลืมว่าทั้งคู่มีอายุมากกว่า สองร้อย ปี นี่เกือบจะถึงขีดจำกัดของมนุษย์แล้วบางทีสองคนนี้จะตายเมื่อไหร่ แต่สิ่งที่สวีเทียนหรันกลัวจริงๆก็คือสองคนนี้จริงๆสถานการณ์ปัจจุบันในเมืองเทียนโต้เป็นผลมาจากการประนีประนอมของสวีเทียนหรันกับลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในขณะที่จิงหงเฉินรับผิดชอบยังมีผู้อาวุโสลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่นี่ด้วย ผู้อาวุโสคนนี้ชื่อซุยเหยียนเป็นปรมาจารย์วิญญาณที่หายากและเชี่ยวชาญเรื่องภาพลวงตา จิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาคือฝันร้ายสัตว์วิญญาณที่มีพลังการต่อสู้ที่แท้จริงที่อ่อนแอมาก แต่มีความสามารถด้านภาพลวงตาที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ดังนั้นจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาจึงหายากมาก เราควรทำอย่างไร ซุยเหยียนถามอย่างเศร้าโศกโดยคิดถึงจิงหงเฉินที่อยู่ข้างๆ เขา จิงหงเฉินขมวดคิ้วและพูดว่าฉันสามารถตัดสินได้ว่าสิ่งนี้ไม่ได้เกิดจากอุปกรณ์นำทางวิญญาณอย่างแน่นอน มันควรจะเป็นความสามารถของปรมาจารย์วิญญาณคนที่สามารถนำพายุหิมะลงมา ในขนาดใหญ่เช่นนี้ได้อย่างน้อยก็ระดับ เก้าสิบห้า ฉันจะลองดูฉันจะฝากเรื่องนี้ไว้กับคุณสองคน เดี๋ยวก่อนซุยเหยียนรีบเรียกจิงหงเฉินปรมาจารย์หงเฉินหากคุณพบระดับ เก้าสิบ ที่มีความสามารถทางจิตโปรดบอกฉัน เราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้เขาอยู่ที่นี่ตราบเท่าที่เราจับได้ หากคุณต้องการฉันในอนาคตเพียงแค่ถาม จิงหงเฉินเหลือบมองเขาพยักหน้าแล้วพูดว่าตกลงหลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้า ลมแรงในพายุหิมะไม่เพียงพอที่จะหยุดเขาซึ่งเป็นปรมาจารย์วิญญาณระดับเก้าได้อย่างสมบูรณ์ และทำได้เพียงชะลอความเร็วของเขาเท่านั้น หลังจากที่ฮัวอีเฮ่าหลบหนีในวันนั้นซุยเหยียนก็โกรธมากแต่ก็ไม่พบร่องรอยของฮัวอีเฮ่า อย่างไรก็ตามสำหรับเขาหลังจากวันนั้นเขาก็รู้สึกตื่นเต้นมากขึ้น หากปรมาจารย์จิตวิญญาณฝ่ายวิญญาณผู้ทรงพลังเสียชีวิตภายใต้ฝันร้ายของเขา ความขุ่นเคืองที่เกิดขึ้นจะช่วยเขาได้มาก ในความเห็นของเขาฮัวอีเฮ่าเข้ารับเป็นระดับเก้าสิบเขารู้ดีว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะฆ่าโดยตรงด้วยความสามารถในการลวงตาฝันร้ายของเขา อย่างไรก็ตามหากคุณสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงแล้วใช้เทคนิคฝันร้าย ความน่าจะเป็นที่จะประสบความสำเร็จก็จะเพิ่มมากขึ้นความขุ่นเคืองที่เกิดขึ้นหลังจากการฆ่าเขายังคงเหมือนเดิม และมันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้พลังวิญญาณของเขาซึ่งหยุดนิ่งมานานหลายปีเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ซุยเหยียนอยู่ที่ระดับเก้าสิบเอ็ดยิ่งปรมาจารย์ญาณชั่วร้ายฝึกฝนมากเท่าไรก็ยิ่งยากขึ้นเท่านั้นที่จะพัฒนา ลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์สะสมมาหลายปีและยังได้สะสมตำแหน่งโตหลัวไว้มากมาย อย่างไรก็ตามระดับเก้าสิบห้านั้นหายากมากและมีเพียงไม่กี่ตำแหน่งเท่านั้นจะเห็นได้ว่าเพิ่มความยากขึ้น ดังนั้นซุยเหยียนจึงสนใจที่จะจับฮัวอีเฮ่าเป็นอย่างมากในเวลานี้ เขาไม่ลังเลที่จะวิงวอนกับจิงหงเฉินการต่อสู้ในระดับสูงไม่ใช่สิ่งที่เขาเก่งในแง่ของประสิทธิภาพการต่อสู้โดยตรง วิศวกรวิญญาณระดับเก้าอาวุโสจิงหงเฉินนั้นแข็งแกร่งกว่าเขามากอย่างแน่นอน ฮัวอีเฮ่าใช้การตรวจจับทางจิตเพื่อจับตาดูการเคลื่อนไหวของจิงหงเฉินและชายผู้ทรงพลังอีกสามคนขึ้นไปบนท้าองฟ้า และเขาก็ไม่รีบร้อนด้วยความแข็งแกร่งของเสี่ยวไปไม่ใช่สิ่งที่จิงหงเฉินสามารถสั่นคลอนได้ง่าย การบินไปยังระดับความสูง ห้าพัน เมตรการแข่งขันคือความแข็งแกร่งที่แท้จริง และพลังของผู้นำทางวิญญาณจำนวนมากจะอ่อนแอลงแน่นอนว่าจิงหงเฉินมีหลายวิธีในการช่วยชีวิตของเขา แม้ว่าเขาจะไม่สามารถเอาชนะเสี่ยวไปได้แต่เสี่ยวไปก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ นอกจากนี้ภารกิจขั้นแรกของเสี่ยวไปก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ตอนนี้เขาควรจะอยู่ระหว่างการอพยพ ดังนั้นเขาอาจจะไม่ได้พบกับจิงหงเฉิน ในเวลานี้พระราชวังยังคงตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายการทำลายล้างโดยตรงของพายุหิมะไม่ได้ทำให้เกิดความวุ่นวาย ท้ายที่สุดนี่คือพระราชวังอาคารหลังนี้แข็งแกร่งและห่างไกลจากเต็นท์บนแผ่นน้ำแข็งทางเหนือสุด ตราบใดที่ยังอยู่ในบ้านพายุหิมะก็ไม่น่าจะสร้างความเสียหายได้ แน่นอนว่านี่เป็นเพราะพายุหิมะถูกพัดลงมาจากระดับความสูง ห้าพัน เมตร ถ้าราชาหมีน้ำแข็งแสดงมันบนพื้นพลังจะแตกต่างออกไป สิ่งที่ทำให้เกิดความโกลาหลในพระราชวังคืออุณหภูมิที่ลดลงมากขึ้นหลังจากอุณหภูมิต่ำกว่า ศูนย์จุดสามสิบ องศา ก็จะมีผลกระทบบางอย่างต่อปรมาจารย์วิญญาณด้วยและผลกระทบก็ค่อนข้างสำคัญทหารธรรมดายิ่งยากต่อการเคลื่อนย้าย ปรมาจารย์วิญญาณและปรมาจารย์วิญญาณปรากฏตัวข้างนอกมากขึ้น มันยากเกินไปที่จะออกคำสั่งภายใต้พายุหิมะที่ตกหนักเช่นนี้พวกเขาสามารถป้องกันความหนาวเย็นได้อย่างอดทนเท่านั้น ในกรณีนี้ความผันผวนของพลังวิญญาณและความผันผวนของจิตใจทั่วทั้งพระราชวังนั้นวุ่นวาย การตรวจจับทางจิตของฮัวอีเฮ่าเปิดขึ้นอีกครั้งโดยหลีกเลี่ยงผู้เชี่ยวชาญระดับ เก้าสิบสอง คนบนหลังคา และขยายไปยังสถานที่ที่มีผู้คนหนาแน่นเขาต้องเลือกเป้าหมายก่อนจึงจะสามารถดำเนินการได้ ความผันผวนของพลังวิญญาณของปรมาจารย์ญาณชั่วร้ายนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากปรมาจารย์ญาณทั่วไป และรัศมีของพวกมันก็แตกต่างกันเช่นกันการค้นหาปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายไม่ใช่เรื่องยาก เป้าหมายที่ฮัวอีเฮ่าตั้งไว้สำหรับตัวเองคือการเป็นปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายในระดับเจ็ดวงแหวน ระดับนี้เป็นการดำรงอยู่ระดับสูงอยู่แล้วและเขาสามารถรู้ความลับมากมายแล้ว หลังจากที่พลังจิตของเขาแพร่กระจายไปเขาก็พบเป้าหมายอย่างรวดเร็ว ในความสับสนวุ่นวายปรมาจารย์ญาณชั่วร้ายหลายคนมารวมตัวกันในบ้านที่อยู่ห่างออกไปสี่ร้อยเมตร ในบรรดาปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายทั้งสี่นี้หนึ่งในนั้นเห็นได้ชัดว่าเป็นผู้นำและการฝึกฝนของคนอื่นๆนั้นอ่อนแอ คนที่แข็งแกร่งที่สุดคือเจ็ดวงแหวนซึ่งมีพลังวิญญาณสีน้ำเงินเทาไหลเวียนอยู่ทั่วร่างกายของเขา ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายคนอื่นๆต่างก็มีระดับการฝึกฝนของวงแหวนที่สี่และห้ามีทั้งหมดห้าคน นั่นคือเขาฮัวอีเฮ่าหรี่ตาลงและดำเนินการทันที ทันทีที่เขาหลบเขาก็เคลื่อนตัวไปในทิศทางนั้นอย่างเงียบๆและเข้าหาปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายอย่างรวดเร็ว เมื่อเข้าใกล้บ้านมีแสงสว่างแวบขึ้นมาในดวงตาของเขา และระเบิดวิญญาณก็ถูกปล่อยไปยังผู้ฝึกฝนระดับที่สี่ท่ามกลางปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายเหล่านั้น ด้วยเสียงครวญครางอู้อี้ปรมาจารย์ญาณชั่วร้ายของนิกายสี่ฮวนวิญญาณก็ค่อยๆทรุดตัวลงอย่างช้าๆมีเลือดออกจากช่องทวารทั้งเจ็ดของเขา และดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้มีชีวิตอยู่อีกต่อไป มันคือใครหัวหน้ากลุ่มตะโกนและรีบออกไปในพริบตาฉันบังเอิญเห็นฮัวอีเฮ่าหันหลังกลับและวิ่งหนีไป ศัตรูปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายมักจะหยิ่งผยองอยู่เสมอแม้ว่าคนหนึ่งจะเสียชีวิตแต่เมื่อฮัวอีเฮ่าจงใจปล่อยแหวนวิญญาณ สิ่งที่ปรากฏในดวงตาของเขาคือนักบุญวิญญาณเจ็ดวงที่มีสีเหลืองสองอันสีม่วงสองอันและสีดำสามอัน ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายมั่นใจมาโดยตลอดว่าเขาอยู่ยงคงกระพันในระดับเดียวกัน เมื่อเขาเห็นว่าคู่ต่อสู้เป็นเพียงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แม้ว่าเขาจะไม่ทราบความแข็งแกร่งของฮัวอีเฮ่าชัดเจน แต่ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายระดับนักบุญยังคงเร่งความเร็วเข้าหาฮัวอีเฮ่า บนชั้นดาดฟ้าในระยะไกลผู้ที่มีระดับเก้าสิบสองคนก็สังเกตเห็นสถานการณ์ที่นี่ทันที แต่พวกเขาไม่ได้ย้ายเหตุผลนั้นง่ายมากคือจำนวนแหวนแห่งวิญญาณที่ฮั่วอีเฮ่าแสดง สำหรับปรมาจารย์วิญญาณส่วนใหญ่แหวนวิญญาณคือการแสดงความแข็งแกร่งโดยตรงที่สุด เขาเป็นเพียงวิญญาณนักบุญมาตรฐานและยังมีปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายและวิญญาณนักบุญที่ไล่ล่าเขาอยู่ พวกเขาไม่จำเป็นต้องควบคุมสถานการณ์โดยรวมและหลีกเลี่ยงการปรากฏของผู้เชี่ยวชาญระดับสูงในหมู่ศัตรู ฮั่วอีเฮ่าหลบหนีอย่างรวดเร็วและภายใต้อิทธิพลของพายุหิมะ เครื่องมือตรวจจับวิญญาณทั้งหมดได้รับผลกระทบอย่างมากพวกเขาไม่สามารถล็อกเขาไว้ได้ในขณะนี้ หากไม่มีการล็อกก็จะไม่มีเครื่องมือวิญญาณที่จะโจมตีโดยธรรมชาติ ซุยเหยียนไม่เคยคิดเลยว่าพายุหิมะที่รุนแรงบนท้องฟ้านั้นจริงๆแล้วเป็นของฮั่วอีเฮ่าที่สร้างพื้นที่ให้เขาหลบหนีในเวลานี้ แน่นอนว่าพวกเขาไม่สามารถคาดเดาได้ว่าพายุหิมะขนาดใหญ่เช่นนี้ เป็นเพียงการจับมาสเตอร์วิญญาณชั่วร้ายแทนที่จะเป็นการโจมตีของศัตรู หัวหน้าวิญญาณชั่วร้ายที่ไล่ตามฮั่วอีเฮ่าก็รวดเร็วเช่นกันและใกล้ชิดยิ่งขึ้น แม้ว่าพระราชวังจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ แต่จะใช้เวลาไม่นานนักสำหรับระดับเจ็ดวงที่จะหลบหนีไปด้วยกำลังทั้งหมดของเขา ดูเหมือนว่าฮั่วอีเฮ่ากำลังสร้างความยุ่งยากด้วยการพึ่งพาพายุหิมะของเสี่ยวไปเพื่อล่อเจ็ดวงแหวนออกมา แต่ในความเป็นจริงไม่เช่นนั้นเขาจะต้องเสียเวลา และพลังงานมากขึ้นในการมองหาโอกาสแต่ตอนนี้มันเร็วกว่าและตรงกว่ามาก วังอยู่ในความสับสนวุ่นวายในเวลานี้ และนี่คือจุดที่แข็งแกร่งที่สุดในการต่อสู้แบบกลุ่ม ขณะที่ฮั่วอีเฮ่าวิ่งเขาก็แอบถอนหายใจในใจมันจะดีมากถ้าเขตแดนน้ำแข็งของเขา สามารถไปถึงระยะไกลได้ขนาดนี้แม้ว่าจะไม่มีพลังทำลายล้างแต่ความสามารถในการสร้างความโกลาหลเพียงอย่างเดียว รวมกับทักษะวิญญาณจำลองของเขาสามารถปรับปรุงความสามารถในการล่องหนของเขาเพิ่มเติมได้ เมื่อเห็นว่ากำแพงด้านหน้าไปถึงกำแพงพระราชวังแล้วระยะทางของวิญญาณนักบุญที่ไล่ตามเขาก็สูง ถึงประมาณสามสิบเมตรซึ่งอยู่ภายในระยะการโจมตีของทักษะวิญญาณส่วนใหญ่ ด้านหลังฮั่วอีเฮ่าจู่ๆใบพัดวิญญาณขนาดเล็กแปดแถวจำนวนสองแถวก็เปิดพร้อมกัน ผลักดันร่างกายของเขาให้เร่งความเร็วทันทีเหมือนลูกกระสุนปืนใหญ่และเขาก็ไปถึงกำแพงพระราชวังเกือบจะในทันที ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายไล่ตามจนเกือบอาเจียนออกมาเป็นเลือดเขาแค่คิดว่าเขากำลังจะเข้าสู่ระยะการโจมตี และปล่อยทักษะวิญญาณเพื่อโจมตีฮั่วอีเฮ่าโดยตรงแต่ใครจะรู้ว่าการเร่งความเร็วของฮั่วอีเฮ่า จะทำให้เขาไม่สามารถโจมตีได้ รู้สึกจริงๆมันอึดอัดมาก ผู้ชายคนนี้โชคดีมากใช่ไหมเจ็ดวงแหวนโกรธมากและรีบไล่ตามเขาอีกครั้ง เขารู้ได้อย่างไรว่าทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของการตรวจจับทางจิตของฮั่วอีเฮ่าและเขาจะโชคดีได้อย่างไร ในความเป็นจริงด้วยความแข็งแกร่งของฮั่วอีเฮ่ามีหลายวิธีเกินไปที่จะกำจัดเขาในแง่ของความเร็ว เหตุผลที่เขาใช้เครื่องดันวิญญาณแทนสิ่งอื่นใดคือการซ่อนความสามารถของเขาให้มากที่สุด ฮั่วอีเฮ่ากระโดดขึ้นแตะเท้าของเขาบนผนังพระราชวังแล้วรีบออกไป แน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะขึ้นไปบนที่สูงมีเครื่องมือตรวจจับวิญญาณจำนวนมากในที่สูง แม้ว่าพายุหิมะจะถูกทำลายไปบางส่วนแต่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ในด้านของราชาหมีน้ำแข็งการตรวจจับทางจิตของเขาถูกค้นพบอีกครั้งฮั่วอีเฮ่าขอให้เขาออกจากเมืองก่อนแล้วรอเขาอยู่นอกเมือง เนื่องจากฮั่วอีเฮ่าได้สัมผัสแล้วว่าจิงหงเฉินกำลังมองหาร่องรอยของเสี่ยวไปบนท้องฟ้า ดังนั้นการขอให้เสี่ยวไปตอบสนองต่อเขาในเวลานี้จะเป็นการต่อต้าน ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายที่อยู่ข้างหลังเขากำลังไล่ตามฮั่วอีเฮ่าอย่างใกล้ชิด กะโหลกขนาดใหญ่สามอันที่อยู่รอบตัวของเขาเปล่งแสงสีเขียวในเวลานี้ เห็นได้ชัดว่าเขาใช้กำลังทั้งหมดเพื่อไล่ล่าฮั่วอีเฮ่าด้วยความเร็วสูง การเยาะเย้ยเล็กน้อยปรากฏขึ้นในดวงตาของฮั่วอีเฮ่าเมื่อคุณออกจากวังแล้ว การเฝ้าระวังก็จะน้อยลงมากพายุหิมะปกคลุมพระราชวังเท่านั้นคู่ต่อสู้จะต้องพ่ายแพ้ให้เร็วที่สุด เขาหันหลังกลับและเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วไปตามกำแพงพระราชวัง เมื่อปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายกำลังจะลงมืออีกครั้งฮั่วอีเฮ่าใช้เครื่องดันวิญญาณของเขาอีกครั้ง เพื่อกำจัดคู่ต่อสู้ของเขาไกลออกไปก็มีพื้นที่ค่อนข้างเปิดโล่ง ถนนที่ไม่ใกล้กับพระราชวังก็กว้างมากเป็นเวลากลางคืนและไม่มีใครอยู่นอกพระราชวัง ตอนนี้ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายยิ่งโกรธมากขึ้นชายคนนี้ลื่นเกินไป เขาคิดว่าเขายังสามารถหลบหนีในเมืองเทียนโต้ได้หรือไม่ แม้ว่าปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายคนนี้จะไม่ค่อยเก่งในการใช้อุปกรณ์ แต่เขาก็ยังคงชัดเจนมากเกี่ยวกับความสามารถในการตรวจจับในระดับสูงของอุปกรณ์ของอาณาจักรสุริยันจันทรา เขาเชื่อว่าในไม่ช้าเขาจะตามทันและกำจัดเด็กคนนี้เท่านั้นยังไม่พอ สำหรับเขาที่เย่อหยิ่งและจิตใจบิดเบี้ยวเขาไม่อยากให้คนอื่นเข้ามายุ่ง ทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นว่าเจ็ดวงแหวนที่หลบหนีอยู่ตรงหน้าเขาช้าลงและระยะห่างระหว่างเขากับเขาก็สั้นลงทันที เหนื่อยไม่สามารถเชื่อมต่อกับพลังวิญญาณที่ระเบิดอย่างต่อเนื่องได้หรือ ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายมีความสุขมากและชี้มือขวาของเขาไปที่ฮั่วอีเฮ่าด้วยเสียงกรีดร้องอันแหลมคม หนึ่งในสามกะโหลกที่อยู่รอบๆตัวของเขาก็บินออกไปอย่างรวดเร็วและยิงตรงไปที่ฮั่วอีเฮ่า ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายคนนี้ก็แปลกมากเช่นกันเมื่อเขาเกิดแม่ของเขาเสียชีวิตในการคลอดบุตร และเธอยังอยู่ในถิ่นทุรกันดารเขาอยู่ในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลาหลายวันก่อนที่จะได้รับการช่วยเหลือ พิษจากศพของมารดาบุกเข้าสู่ร่างกายของเขาทำให้จิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาเองเกิดการกลายพันธุ์อย่างรุนแรง